สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลนะคะ และสวัสดีลูกค้าไอเรสของน้องมนทุกๆคนนะคะ ที่มีคำถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยเนาะวันนี้ วันนี้น้องมนจะมาตอบคำถามเออหรือว่าจะมา แก้จะมาให้คำตอบในเรื่องของที่ทุกคนสงสัยหรือว่าถามเข้ามาเยอะแยะนะคะ เออบางคนจะถามว่า ไอเรสเนี่ยกินแล้วอันตรายไหมกินแล้วเออจะใหญ่ยาวจริงไหมกินแล้วเออเป็น กินแล้วจะเป็นไรไหม เออไม่มีแฟนกินได้ไหมไม่มีคู่กินได้ไหม กินแล้วจะมีที่ลงไหม <laughs> ซึ่งตรงนี้ถามเข้ามาเยอะมากมายเลยเนาะเกี่ยวกับไอเรสแล้วก็ไอเรสเป็นยาปลุกเซ็กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นยาหรือเปล่าซึ่งตรงนี้น้องมนขอบอกเลยนะคะไอเรสนะคะไม่ใช่ยานะคะแล้วก็ไม่ยาปลุกเซ็กนะคะไอเรสเป็น สารสกัดจาก ผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีสารเคมีเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยกินได้ปลอดภัยนะคะผ่านอย.แล้ว สี่สิบ กว่าประเทศทีเดียวเลยนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงด้วย ส่วน ไอเรสค่ะจะช่วยในเรื่องของปรับสภาพผิวให้ดูดีขึ้นให้ผิวขาวขึ้นใสขึ้นสำหรับผู้ชายที่ มีมีสิวอยู่แล้วมีสิวอะนะคะที่มีสิวหนักๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีรอยหลุมสิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะช่วยได้มากเลยเอ่อช่วยให้ ช่วยลด ลดสิว แล้วก็รอยหลุมสิวที่เป็นอยู่อะค่ะจะตื้นขึ้นหน้าเนี่ยจะดูเนียนขึ้นใสขึ้นกว่าเดิมนะคะอ่าแล้วไอเรสเนี่ยค่ะจะช่วยในเรื่องของปรับฮอร์โมนเพศชายก็คือในเรื่องของแข็งใหญ่ยาวอะไรเงี้ยบางคนคิดว่าแข็งใหญ่ยาวเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องเซ็กหรือเปล่าที่จริงมันมันไม่ใช่นะคะคือเรา บางคนที่ไม่มีแฟนนะก็เข้าใจนะคะคือตรงนี้เราต้องดูแลตัวเองให้ดูดีให้มากขึ้นก่อนเอ่อแล้ว เดี๋ยวผู้หญิงก็จะตามมาเองอะค่ะคือถ้าเราไม่ดูแลตัวเองไม่รักษาสุขภาพผิวของเราให้ดูดีขึ้นเนี่ยเอ่อแล้วจะมีใครมาสนใจเรานะคะคือตรงนี้จะมีลูกค้าน้องมนอยู่ คนหนึ่งนะคะขอยกตัวอย่างให้แล้วกันอันนี้ขอขออนุญาตเจ้าตัวแล้ว <laughs> อนุญาตเรียบร้อยนะคะคือตอนแรกเนี่ยจะคิดว่า คิดว่าตัวเองเนี่ยดูดีสุดแล้วมาคุยกับน้องมนเนี่ยคิดมาบอกว่าเออพี่ผมเนี่ยดูดีสุดแล้วนะตอนนี้คือหล่ออยู่แล้วคือไม่ต้องจำเป็นต้องกินก็ได้อะไรเงี้ยน้องมนก็เลยบอกว่าถ้าเรากินแล้วทำให้เราดูดีกว่าเดิมดูดีกว่าที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เอ่อถ้าเรากินเนี่ยมันจะดีกว่าไหม ซึ่งเขาเนี่ยค่ะตัดสินใจที่เอาไปกินดูเอ่อผ่านไปไม่ประมาณหนึ่งเดือนผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนนะคะกินแล้วเนี่ยเอ่อมาเปรียบเทียบผิว before after ก่อนกินหลังกินอะไรเนี่ยตกใจทีเดียวเลย เออซึ่งเขาเนี่ยจะดูดีกว่าเดิม ตอนนี้คือหล่อมากขึ้นเลย แล้วก็จากที่ไม่เคยมีสาวแล ไม่เคยมีสาวแบบมองอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเดี๋ยวนี้นี่ควงสาวมาให้น้องมนดู เออ ถ่ายรูปมาอวดด้วย เอ้ย น้องมนเห็นแล้วดีใจด้วยนะคะ ที่หลายๆคนกินแล้วดูดี แล้วก็มีสาวอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้ว อืม วิธีการกินของเรานะคะ ไอเรสเนี่ยน้องมนจะมีวิธีการแนะนำอยู่มีอยู่สามแบบด้วยกันนะคะ เออซึ่งถ้าใครที่ไม่มีแฟนไม่ยังไม่มีคู่อะไรอย่างนี้นะคะ น้องมนจะแนะนำในเรื่องของกินเพื่อรักษาผิว รักษาสิว รักษา เอ่อ รอยหลุมสิวอะไรอย่างนี้นะคะ ให้ผิวเราเนี่ยเนียนขึ้นขาวขึ้น ให้ดูดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะจะแนะนำในเรื่องของแบบนี้นะคะ แล้ววิธีที่สองนะคะ จะอีกจะกินอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับใครที่มีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สำหรับใครที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ อยากจะกินในเรื่องของอึดทนนาน เบิ้ลรอบ เอ่อ น้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะกินอีกหนึ่งวิธีนะคะ ซึ่งจะมีอีกวิธีที่สามนะคะสำหรับใครที่เล็กอะไรเงี้ย <laughs> ก็จะให้กินในเรื่องของ เอ่อใหญ่ยาวอะไรอย่างนี้นะคะ จะจะกิน อีกหนึ่งวิธีนะคะ น้องมนจะมีวิธีการกินให้สามแบบด้วยกันอ่าแล้วถ้าใครที่อยากจะกินก็สอบถามน้องมนได้ น้องมนจะดูแล ลูกค้าทุกคนหลังจากการขายไปแล้วนะคะ จะดูแลทุกขั้นตอนที่ลูกค้ากินไอเรสนะคะ ให้ดูแลยังไงให้เกิดผลลัพธ์ ดูแลยังไงให้ดูดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องมนจะดูแลตลอดเลยนะคะ ซึ่งเอ่อ ถ้าใครที่สั่งซื้อสินค้าไปแล้วอะค่ะ เราจะดูแลหลังจากการขายนะคะ เราไม่ทิ้งลูกค้านะคะ อ่าแล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสาวหล่อ สาวหล่อ <laughs> คนไหนที่ เอ่อมองหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับตัวเองนะคะ ก็คือซึ่งน้องมนขอแนะนำเลยคือไอเรสนะคะ สาวหล่อทุกคนเวลากินแล้วจะแมนนะคะ เป็นผู้ชายเต็มตัวเลยทีเดียวเนาะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมน อ่าร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะช่วยได้หลายๆอย่างมากเลยเนาะสำหรับสาวหล่อก็คือไม่ต้อง ไม่ต้องที่จะไป คือไม่ต้องไปปรับอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว เอ่อไอเรสอะค่ะมันจะช่วยในเรื่องของทำให้ ผมเนี่ยดกขึ้นคิ้วเข้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือผู้ชายนะ คือไม่ต้องไปกรีดคิ้ว ไม่ต้องไป ทายาอะไรที่ทำให้ขนดกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งไม่ต้องไปพึ่งก็ได้ค่ะ ตรงนี้ไอเรสไอเรสนะคะ จะช่วยได้อยู่แล้วในเรื่องของแบบนี้นะคะอ่าแล้ว ถ้าใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ อ่าแล้วถ้าใครมีข้อสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะรู้เกี่ยวในเรื่องของไอเรดเพิ่มเติม ก็สอบถามเข้ามาที่น้องมนได้เลยนะคะ อ่าสวัสดีค่ะ ก่อนไปให้ดูให้ดูว่าซองไอเรดเป็นยังไง อ่านี่ของแท้นะคะ ของแท้จะมี ตราบียิปอยู่ตรงกลางคือตัวนี้นะคะ นี่คือของแท้ แล้วก็ถ้าเวลาชงเข้ามาจะเป็นน้ำแบบนี้เลย อ่า แล้วก็กินได้นะคะ <laughs>